ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับความล้มเหลวในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พวกเขากลายเป็นทีมที่ใช้เงินมากที่สุดแต่ได้ถ้วยน้อยที่สุดในรอบทศวรรษผลลัพธ์ที่ดูไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ความล้มเหลวล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านตัวเลขการใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา โดยเมื่อเทียบกับทีมคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วผลลัพธ์ของทีมปีศาจแดงถือว่าน่าผิดหวังอย่างยิ่ง ในยุคที่สโมสรระดับบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกต่างได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของทีมมหาเศรษฐี การทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อนักเตะกลายเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่ทุกทีมที่จะได้ผลตอบแทนคุ้มค่ากับการลงทุนเหล่านั้น โดยอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ได้มีการวิเคราะห์การใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลของ 6 สโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ซึ่งรวมถึงถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการคำนวณ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละทีมนั้นใช้เงินไปจำนวนเท่าไหร่ และความคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มานั้นมีมากน้อยเพียงใดแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ลงทุนน้อยแต่ได้กลับมามาก ตัวเลขได้แสดงให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลคือ 2 สโมสรที่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในแง่ของการใช้เงินลงทุนเพื่อความสำเร็จในสนาม โดยซิตี้ครองอันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยค่าการใช้จ่ายสุทธิเพียง 61.7 ล้านยูโรต่อถ้วยรางวัล ขณะที่ลิเวอร์พูลตามมาในอันดับ 2 ด้วยจำนวน 72 ล้านยูโรต่อถ้วยรางวัล อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนไปมากแต่ผลลัพธ์ไม่สมราคา แม้ว่าอาร์เซนอลจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่การคว้าเพียง 6 ถ้วยรางวัลทำให้ค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยอยู่ที่สูงถึง 189.1 ล้านยูโร ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งน่าผิดหวังหนักกว่า เพราะใช้เงินมากที่สุดในลีกสูงถึง 1.4 พันล้านยูโรสุทธิ แต่คว้ามาได้เพียง 6 ถ้วยเท่านั้น หรือเฉลี่ยอยู่ที่ 233.5 ล้านยูโรต่อถ้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานที่ไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเลย ทีมเชลซีกลายเป็นตัวอย่างของความคุ้มทุนในทางกลับกันเชลซีแม้จะมีรายจ่ายสุทธิที่สูงกว่า 1,000 ล้านยูโร แต่พวกเขาก็สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้มากถึง 8 รายการ พร้อมทั้งเชี่ยวชาญในด้านการขายนักเตะเพื่อหมุนเวียนรายได้ ซึ่งสะท้อนถึงความยั่งยืนในเชิงกลยุทธ์ของสโมสรสเปอร์กับก้าวแรกของความสำเร็จท็อตแนมฮอตสเปอร์เพิ่งมีชื่อในรายการนี้ หลังจากคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จแม้จะยังตามหลังทีมอื่นๆอยู่มาก โดยมีค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลสูงถึง 861.9 ล้านยูโร แต่หากคว้าเพิ่มอีกสัก1หรือ 2 ถ้วย ก็อาจแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลได้ในอนาคต สรุปตารางใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลในช่วงปี 2015 ถึงปี 2025 อันดับที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,170 ล้านยูโร รายได้อยู่ที่ 994 ล้านยูโร ค่าใช้จ่ายสุทธิเท่ากับ 1,170 ล้านยูโร ได้ถ้วยรางวัลมาทั้งหมด 19 รายการ เท่ากับพวกเขาใช้เงินไปต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 61.7 ล้านยูโร อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลพวกเขาใช้จ่ายไปทั้งหมด 1,590 ล้านยูโร รายได้อยู่ที่ 910 ล้านยูโร มีค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 149 ล้านยูโร ได้รางวัลทั้งหมด 9 รายการ พวกเขามีค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 72 ล้านยูโร อันดับที่ 3 เชลซี มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,840 ล้านยูโร มีรายได้อยู่ที่ 1,780 ล้านยูโร ค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 1,060 ล้านยูโร ได้รางวัลทั้งหมด 8 รายการ มีค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 133.6 ล้านยูโร อันดับที่ 4 อาร์เซนอล พวกเขาใช้จ่ายไปทั้งหมด 1,610 ล้านยูโร รายได้อยู่ที่ 476 ล้านยูโร มีค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 1,130 ล้านยูโร ได้ถ้วยรางวัลมาทั้งหมด 6 รายการ ค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 189.1 ล้านยูโร อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,040 ล้านยูโร รายได้อยู่ที่ 635 ล้านยูโร ค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 1,400 ล้านยูโร ได้ถ้วยรางวัลมาทั้งหมด 6 รายการ มีค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 233.5 ล้านยูโร และอันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ พวกเขาใช้จ่ายไปทั้งหมด 1,480 ล้านยูโร รายได้อยู่ที่ 618 ล้านยูโร ค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 862 ล้านยูโร ได้รางวัลมา 1 รายการ มีค่าใช้จ่ายสุทธิต่อถ้วยรางวัลอยู่ที่ 861.9 ล้านยูโร จากตัวเลขเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเงินไม่สามารถซื้อความสำเร็จได้เสมอไป ต่อให้เป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่หากความสำเร็จในสนามสวนทางกับเม็ดเงินที่ใช้จ่ายไป ก็ถือได้ว่าไม่คุ้มค่าเอาซะเลย